สวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
หุ่นเบื้องทาง YouTube พี่น้องจัก YouTube จักไผแน่นะครับ
พี่น้องเพิ่นว่า
ขณะนี้อยู่ในที่วัดกุดแห่นะครับ วัดกุดแห่เด้อพี่น้อง หลวงพี่โต้งไม่ยอมแพ้ ฟันต่องวด นะครับ บ่ยอมแพ้แล้ว เพราะว่างวดที่ผ่านมาเราฟันให้07ออก67ผิดไป6เท่านั้นนะครับงวดนี้จะเป็นยังไงนั่นนะครับ บ่ยอมแพ้คือกันว่าหลวงพี่แล้วว่าแก้พอว่าซั่น เอาแก้ก็แก้ตัวว่าซั่นดอก มันเกิดอะไรขึ้นมันจะ เป็นแบบไหนจังไงเอาพี่น้องมาไปฟังน้ำกันนะครับ
คนกินบ่ได้เลยตัว เม็ดค่อย
ขึ้นบ่ได้บ่ต้องขึ้นท้ายเอา นี่คือบรรยากาศนะครับ
พอมา
เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนครับอาจารย์ ถ้ากันนั่งซองรองเสียงแรงอยู่ซุ่มบ่ถือเลขมีอยู่พี่น้อง แม่นหมดเด้อครับอยู่นี่ มีรัฐมอนี่ผู้เดียวว่าซั่น
เอาน้องนิ้วนั่นเด้
เอา น้องนิวอยู่ไหนน้องนิวมาไหมโอ้น้องนิวก็มาด้วย
เอานิ้วได้หลายเด้อ
ออกจากวัดไปรถพังแม่
บ่
อยู่ในวัดกับบ่พังแล้วไปจับมอเตอร์ไซค์มาสีเฮ็ดคลิปอีกคลิปนึงกับเมื่อบ้านนะ
มอเตอร์ไซค์คันนั้น เป็นหมายเลขตัวไหน
76
76นั่น แม่นมากน้องนิวนะครับ
ได้หลายมาได้บันจะไปถามเรื่องคนเรื่องมอไซค์ได้หลายมาได้บัน76
เราไปดึงลอตเตอรี่82บัดนี้
เออ
ที่ได้อยู่ตัวน้าดีใจหลายดึงลอตเตอรี่82
ถืออยู่แต่ว่าบ่ได้เงิน
ครับถูกครับ
เราสิค่าสองรถวัดมือนั่นน่ะ
ถูกนะครับแต่บ่ได้เงิน
เส้นดีที่เอา67เนาะน้องนิว
เหมาะทางไหนตั้งเลยพ่อ
อยู่มุมนี้ดอก
ครับ
ยกกวดน้ำมาจักหน่อยก่อน เอาบ่มันเห็นหน้าอยู่บ่ปาน เอาล้อๆเราเป็นหยังล่ะ
ดราม่าดิ
แต่ในแต่บ่เห็นหน้าโยมมันก็จำเสียงได้อยู่ดอก
เอาเห็นหน้าเบิกทรัพย์
เบิกทรัพย์แทน มุดอยู่ใต้โต๊ะดอกค่ะ
กราบนมัสการครับหลวงพี่ครับ
ครับนมัสการครับ
เจริญพรเด้อโยมพ่อโยมแม่ทุกช่องเนาะ มามื้อนี้ก็ ลูกมีข่าวจะแจ้ง
ครับ
ข่าวจะแจ้งคืองวดวงหนึงก็คือว่าพลาดอีหลีล่ะพลาดลูกก็เลยคิดจะเอาไหม เอาไหมเอาลูกว่าจะเฮ็ดแบบที่ว่าเคยเฮ็ด
ครับ
คือลูกจะบ่ปล่อยเนิ่น เพราะว่าปล่อยเนิ่นไหลปล่อยเร็วไหลมันอันมันดัง และงวดนี้ลูกว่าจะปล่อยช่วงใกล้เลขออก และจะทำพิธีที่ว่าเหมือนเคยทำแต่ก่อน ทำพิธีหมายถึงว่าจะมีผลไม้เก้าอย่าง เก้าผ้าแล้วมีผ้าหวาน มีผ้าข้าวหวานนำ และลูกจะไปนั่งขอสดๆให้เห็นเลย แต่ช่วงลูกนั่งขอนี่ลูกบ่อยากให้ถ่ายแต่ว่าตอนก่อนจะนั่งให้ถ่ายอยู่แต่ หลังจากนั่งออกมาแล้ว ลูกจะเขียนใส่ป้ายให้ เขียนใส่ป้ายให้เลยในมืองวดนี้มันออกวันที่1ลูกว่าจะขอวันที่31
ครับ
คือจะบ่ปล่อยเร็ว คือจะปล่อยวันที่31ปล่อยออกเลย ขอเราปล่อยออกในมื้อนั้น
31ตอนเช้า
ครับ ลูกจะทำพิธีตอนเช้า
ครับ
พอทำแล้วขอได้แล้ว ลูกจะปล่อยออกมือนั้นเลย มือนั้นเลย ลูกจะไปทำหรือไปนั่งขอเหมือนเคยไปนั่งขออยู่หม่องน้ำปูยาหม่องจอมปลวกนั่นล่ะ
ครับ
ไปนั่งขอให้เห็นย่ำเว้นกันเลย ในพิธีมือนั้น ถ้าญาติโยมโยมแม่โยมพ่อคนใดเพิ่นอยากมาร่วม หรืออยากเดินทางมาร่วมงานในมือนั้นก็ได้คือกัน ในมือวันที่3เดือนนี้สิงหา31เนาะ31วันที่ 31
มี 31อยู่บอกกันยายน
30 30
31สิงหาคม
แม่สิงหา
เดือนนาวันนี้ไม่มาสิกันยายน
แม่นครับลูกก็เว่าถูกอยู่นะ
มันบ่แม่นกันยาคมเนาะบัดนี้
ครับ31นั่นแหละลูกจะทำพิธีวันที่31
ครับ
ตอนเช้าแม่น
สันสังหารแล้ว
ครับโยมพ่อโยมแม่คนใดอยากเดินทางมาร่วมงานก็มาได้เด้อในวันที่31บ่ว่าทางใกล้หรือทางไกล และโยมพ่อโยมแม่ คนใด อยากร่วมเป็นเจ้าภาพผลไม้ก็ได้คือกันเด้อ หลายเท่าใดก็ยิ่งดี
ครับ
ในมือนั่น ในวันมือ 31ผลไม้เก้าอย่างโยมแม่ไม่ใช่ผลไม้เก้าอย่างครับใบสีนี่ก็มี
ใส่ยังแม่ค่ะอาจารย์
ใบสีนี่ลูกจะให้โยมเพิ่นเฮ็ดให้
อ๋อ
ครับใบสี
แต่ผลไม้มาร่วมกัน
ครับผลไม้มาร่วมกัน ทำกันมื้อนั้นคือขอมื้อนั้นปล่อยออกในมื้อนั้นโยมแม่ เพราะว่ามีโยมเพิ่นเตือนมาว่าปล่อยเร็วเลขมันอั้นมันดัง
ครับ
เอาง่ายๆว่ารัฐบาลบ้านเฮาก็รู้อยู่มันเป็นจั่งใดเนาะ
ครับแม่น
แต่เอาง่ายๆว่าถ้าเอาฮานอยกับรายวันนี่ลูกมั่นใจโลดว่าเข้าทุกมื้อ
ครับ
เข้าทุกมื้ออีหลีครับที่ว่าโยมมันเคยขอก็ได้เข้าทุกมื้ออีหลีบ่ว่าไทยบ่ว่าลาวบ่ว่าอิหยังก็ฮานอย
จ้า
เนาะตำอิหยังก็ตำลาวตำไทยเนาะ
แสดงว่ามื้อนี้ก็สิบ่ได้อยู่ภาษาลาว
ได้ลูกจะขอให้มื้อนี้ละจะไปขอกันให้เห็นเลย
บัดนี้ทางวัดกำลังจะได้ยินข่าวว่าสร้างทางขึ้นสวรรค์เหรอค่ะ
แม่น แม่นทางขึ้นสวรรค์โยมภาวนาไว้ก็ว่าสิถือเลขกันเนาะ
บัดนี้ยังเหลือบ่ล่ะ53
ไอ้ยังเหลือคือเก่าเพิ่นก็ว่าคือเก่าแต่ปัจจัยยังบ่มา
ครับ
ก็คือรอก่อนเนาะ
แม่นก็คือรอโยมเพิ่นก็รอคือกัน
คิวละเท่าไหร่คะหลวงพี่
1,800โยมแม่
คิวละ 1,800ทั้งหมดจะใช้ทั้งหมด 130 คิว
แม่น 130คิวที่ว่าลูกภาวนาไว้นั่นไว้ลูกบ่เลิกล้มตัว คือจะให้เฮ็ดให้สำเร็จให้ได้ คือถ้าได้มาเรื่อยๆลูกก็จะเฮ็ดไปนำเรื่อยๆสมมติว่าได้10คิว20คิวนี่จะเทไปนำเรื่อยๆเทไปนำเรื่อยจนว่าให้พอ
ค่ะ เพราะว่ากันฝนตกมันทางมันเข้ามา
แม่นเขามายากครับเขามายากเขามายากนี่แหละคือนี่แหละตัวหนึ่งคือจะเริ่มเฮ็ดเลยเนี่ยถนนหน้าห้องน้ำหน้าห้องน้ำปูแล้วก็เฮ็ดดินไว้ทาแล้ว
แล้วแต่เท่เนาะค่ะ
ครับเรียกประเภท
กับบ่แน่อาจจะได้
ซึ่ง บ่สำบายนำแม่นอาจจะเอาหมองนี้ก้อนก็ได้
หมองที่ย่างไปข้างหน้ามัน
ครับ แม่นมันนั่นอาจจะใส่บ่ได้อาจจะบ่ได้หลายคิวมันจะพอหมองนี้อาจจะเอาหมองนี้ก้อน
ตามงบที่นี่ก่อน
ครับ แม่น
คิวละ 1,800 บาทเนาะจ้ะ
ครับ
เพื่อมีสายบุญ
ถึงบ่ถือไทยแต่ถือลาวถือน้อยก็ทำได้คือกันเนาะแม่
ครับ
ค่ะแม่นจ้ะ
เอาให้ซุมื้อก็ได้ไทยน้อยกับลาวลูกขอให้ซุมื้อก็ได้
แต่ว่ารัฐบาลไทยคือวันที่ 31
แม่น31นี่คือลูกอย่าบ่ปล่อยเร็วแล้วคือปล่อยมื้อนั้นออกมื้อนั้นเลย ขอเหมือนเคยขอก็คือจังลูกไปขอฮานอยขอลาวลูกก็ไปขออยู่จอมปลวกนั่นล่ะก็บอกเพิ่นอยู่ว่าไทยกับลาวแต่เนาะตอนถ้าช่องของโยมแม่หรือโยมพ่อคนใดไปไทยมือเลขออกมือนั้นก็ลูกก็อาจจะได้ยินคำบอกของลูกอยู่
แม่น
ว่าเอ้าขอลาวมันคือสิว่าเป็นเลขไทย
เป็นเลขไทยเนาะ
แม่นคือเป็นเลขไทยเนาะยังว่าอยู่
ได้ ยังก็เลย
ได้ 207 กับ 97 คันเฮากลับ 9767 นะก็ได้
แม่น
เพราะหลวงพี่เราเว้าออกมาอีหลี
เพราะว่าเพิ่นว่า 6 กับ 9 เด้อ
แม่น 6 กับ 9 ตัวเดียวกัน ลูกก็ย้ำอยู่
ย้ำอยู่
ลูกก็ยังเอาขอนั่นนั่นลาวคือมาให้ ไอ้คือได้ไทยก็ยังว่าอยู่ โอ้ย มันบ่คิดว่ามันจะมาอีหลี
แม่นค่ะ
บ่คิดว่าจะมาอีหลี
เสาร์วันที่ 16 เลยเนาะจ้ะ
แต่รอบนี้เอาใหม่ คือบ่ให้ จะบ่ให้พลาด ลูกพลาดเองนั่นแหละ พลาดเอง พลาดเองคือเอาง่ายๆว่าชะล่าใจ ชะล่าใจตรงที่ว่าปล่อยเร็วโพด
ค่ะ
ปล่อยเร็วโพด รอบนี้ก็เลยคิดหาวิธีจะเอาใหม่ อย่าฟ้าวท้อเด้อ โยมพ่อโยมแม่ที่รับชมรับฟังก็ได้เด้อ อย่าฟ้าวท้อ ลงทุนมาหลายแล้วเนาะ เขายังขายอยู่ดอก
ครับ
<laughs> ถ้าถอยนี่มันสิเสียทุนเด้อ ต้องเอาทุนคืนก่อน เอาทุนคืนก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ ลูกก็ขอโทษนำเด้อ ในงวดที่ผ่านมา ลูกก็อยากให้ถูกกันทุกคนอยู่นั่นล่ะ
ค่ะ
แต่รอบ เอาง่ายๆว่ามันก็มีเข้ามีหลุด แต่ก็จะพยายามทำให้ดีหรือให้นิ่งที่สุดในรอบจะมานี่
ค่ะ
แต่ก็มั่นใจคักอีหลีงวดเมื่อกี้ ผู้โยมเพิ่นก็ฝันดีฝันเกี่ยว โอ้ เนาะ
ที่จะผู้ฝันดี
แม่น
จะมาอยู่เกียรติเนาะ ติดตัวหน้าเท่านั้น
แต่มาศูนย์นี่สิตึมหมดเนาะพ่อ
ครับ โอ้ย ครับ
เจ็ดทั้งบนทั้งล่าง
เอาใหม่เด้อโยมพ่อโยมแม่งวดนี้ แต่ว่าก่อนจะ